คำว่า Powered by ASUS ถือว่าพร้อมมากแล้วครับในวันนี้ ในเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นของแบรนด์ ASUS เอง ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด กราฟิกการ์ดนะครับรวมไปถึง gaming gear คีย์บอร์ด เมาส์นะครับแล้วก็ณตอนนี้มีแรมอยู่หนึ่งยี่ห้อนะครับ ก็คือ g.skill ที่เป็น rgb สามารถใช้งานร่วมกับเมนบอร์ดการ์ดจอนะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่มี Aura Sync ให้มันเป็นสีไฟเดียวกันได้นะแล้วก็ยังมีอีกครับ เขาเรียกว่า ASUS rog Certified พวกชุด Water Cooling ชุดน้ำนะครับ หรือจะเป็นเคสแบบนี้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับไฟที่เป็น Aura Sync ได้เหมือนกัน วันนี้เราจะหลักๆเลยนะครับ สอง เรื่องที่จะมาทำให้ดูแล้วก็พูดคุยกัน ก็คือเรื่องแรกนะครับมีความแรงที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยก็คือเป็นกราฟิกการ์ดครับ nvidia GeForce gtx หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Founder Edition จากแบรนด์ ASUS แล้วก็เรื่องของ ASUS Aura rgb นะครับ Aura Sync นี่แหละ เวลามันเชื่อมต่อด้วยกันปุ๊บ เฮ้ย มันเป็นโทนเดียวกัน สีเดียวกันหมด มันเป็นยังไง ปรับยากไหม ซึ่งบอกเลยว่าไม่ยาก เล่นเกมตึ้มตึ้มตึ้มจังหวะยิงตึ้มตึ้มตึ้มตุ๊บไฟมาตั้ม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 ตรงจังหวะเป๊ะ หรือจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำให้อุปกรณ์ที่เป็น Aura Sync นั้น มีไฟวืบวืบวืบขึ้นมาพร้อมๆกันได้ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยลิเกหรือเปล่า มันเยอะไปไหม ถ้าคุณไม่ชอบคุณปิดได้ครับ แต่ก็มีคนที่ชอบ จริงๆแล้ว เอาตรงๆเลยนะ ตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้สัมผัสกับความเป็น rgb มากสักเท่าไหร่ แต่พอมันมาอยู่เป็นชุดใหญ่ๆแบบนี้ปุ๊บทำให้เห็นเลยว่ามันเพิ่ม feeling มันรู้สึกเฮ้ยตื่นตาตื่นใจ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ซึ่งในวันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะฮะผมจะร่ายยาวไปเลยละกันทุกอย่างเลยนะครับเมนบอร์ดเนี่ยวันนี้เป็น Maximus เก้า Hero นะครับ Aura Sync เหมือนกัน แล้วก็ ซี พี ยู จะใช้เป็น Core i7 ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค จะวิ่งที่ความเร็ว ห้า กิก แรมวันนี้เป็น g.skill Trident Z rgb นะครับ สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็การ์ดจอจะเป็น ASUS gtx หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัว Founder Edition นะฮะ ตัว strix เดี๋ยวน่าจะตามมาในเร็ววันนี้ครับ อีกไม่นาน ส่วนตัวเคสนะครับ ตัวนี้จะเป็น Gamer Storm Genome ที่เป็น rog Certified แล้วว่าสามารถเชื่อมต่อ Aura Sync ได้ หน้าจอก็สุดเหมือนกันครับ เพราะหน้าจอที่ใช้วันนี้เป็น ASUS rog Swift พี จี สามสี่แปด นะฮะ สุดๆเลย ตัวนี้หลายๆคนทวินหามาก รวมถึงตัวผมเองด้วย ไอ พี เอส Panel หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ G-Sync นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ claymore ที่มี numpad มาให้แล้วนะครับ แล้วก็เมาส์ที่เป็น spatha นะครับ รวมไปถึงแผ่นรองเมาส์ก็เป็น spatha เหมือนกัน ชุดใหญ่นะฮะ Headphone ตัวนี้เป็น rog centurion เจ็ดจุดหนึ่ง แบบของจริงเลย เจ็ดจุดหนึ่ง แท้ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปดูความแรงจากการเล่นเกมก่อนว่าสเปคนี้ นะครับ แล้ว feeling ที่ได้จาก Aura Sync มันเป็นประมาณไหน อันนี้ให้ดู feeling ก่อนนะครับว่า กับเกม จี ที เอ ห้า ที่แบบว่า สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ มันเป็นยังไง นะฮะ ให้ดู setting ด้วย อ่ะ ผมจะบอกแล้วกันนะครับ ไม่หมกเม็ดอยู่แล้ว ไม่ลวง ไม่หลอกด้วย อ่า กราฟิกเป็นอย่างนี้นะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ refresh rate หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ของจอนี้ แล้วก็ เอ็ม เอส เอ ปิดไว้ก่อน VSync ปิดนะครับ ที่เหลืออันไหน Very High ได้มัน Very High ให้ Ultra ได้ Ultra ให้นะครับ ปุ๊บ ตามนี้ ส่วน Advanced ไม่ได้ยุ่งอะไรมัน อ่ะ ลองดู frame rate ก่อน กับ System ที่บอกครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ห้า กิก บวกกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Founder Edition ตอนนี้ frame rate อยู่ประมาณแปดสิบ ปลาย เก้าสิบ ปลาย แล้วเดี๋ยวลองดู feeling ตอนผมปาระเบิดนะ ถ้าเกิดมีเสียงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่เรา Aura Sync ไว้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มา เห็นไหมเห็นปะอีกสักลูก อีกสักลูก อุ๊ย ไม่ทันละ จะตายแล้ว อีกสักเม็ดสองเม็ด ลองดูนะ เห็นปะ เห็นปะโอ้โห ลองดูยิงลูกซองแล้วกัน ผมยิงลูกซองนะ โอ้โห สนั่นน่ะ คือยิ่งเสียงออกดังๆ ยิ่งเสียงออกดี มันก็ ไฟมันจะยิ่งชัด เห็นปะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นพวกเกม เอฟ พี เอส พวกเกมแนวบู๊ล้างผลาญอย่างเงี้ย มันจะเห็นชัดมากเลยเรื่องของไฟ มันเพิ่ม feeling ครับ เพิ่มอรรถรสในการเล่น เห็นปะ มันได้ feel จริง ไฟที่เราเซตไว้ออร่ามันมาหมด เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ feeling แล้ว frame rate ก็ประมาณ โอ้โห เหลือ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ กว่า อันนี้ออกแนวจะ สี่ เค แท้แล้วนะครับ ใกล้เคียง สี่ เค แล้วนะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โอเคครับ ประมาณนี้ เหลือๆครับ system นี้กับความแรงจาก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ด้วย แล้วก็หน้าตาของซอฟต์แวร์ Aura Sync ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เราทำการ ลงไว้แล้ว แล้วก็ setting ไว้แล้วคร่าวๆ ซึ่งเราจะ sync กันทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันครับ คือ Mainboard นะฮะ นี่แบบนี้ คีย์บอร์ด เมาส์ แล้วก็ ดี แรม ซึ่ง แรม ที่ใช้อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับ g.skill Trident Z rgb อันนี้คือไม่ sync นะครับ แต่ถ้าเกิด sync ปุ๊บ มันจะต้องเป็นสีขาวปุ๊บ ให้คุณกดโอเค ทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Rainbow ซึ่งมันจะเด่นชัดมากที่สุดแล้วว่ามัน sync กันอยู่เราสามารถเลือก sequence ได้นะครับว่าให้ไล่อันนี้ให้ไล่แบบไหน ซึ่งตอนนี้ผม sequence หนึ่ง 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 หมดเลย ซึ่งมันจะเป็นการไล่ลำดับสีแบบสีรุ้งไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าเกิดเราเซตเป็น sequence ไล่ไปนะครับ เป็นเมนบอร์ดเป็นสมมุติแล้วแต่เลยอะตอนนี้มันเป็นแรมเป็นคีย์บอร์ดเมนบอร์ดเมาส์ซึ่งมันสลับได้หมด นะครับมันก็จะไล่ตามลำดับไป นะแล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาแบบ static ให้มันติดค้างนะ คุณสามารถแยกเซตได้หมดทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด สมมติว่าเอาสีแดงอะ เมนบอร์ดตัวนี้คือตรง back O panel นะครับ cover back O panel นะเอาออกสีแดงแดงแล้วนะฮะ พี ซี เอช ก็คือ chipset เป็นสีออก ขาวๆหน่อย แล้วก็ strip หัวหนึ่งหัวหนึ่งเป็นสีออกน้ำเงินอะ อ่าก็คือไฟแถบด้านบนนะครับ มันหลบอยู่ตรงฝาเคสด้านใน แล้วก็ strip สอง ออกแนวม่วงๆนิดนึง อ่าเป็นเป็นพวกจังหวะหน้าเคสอ่ะให้มันเด่นๆหน่อยม่วงๆปั๊บ นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเอาสีออก เหลืองๆเขียวๆแล้วกันครับ อ่า เมาส์ครับ เมาส์เอาเป็นสีอะไรดีวะ แดงๆชมพูชมพูนะ ไม่รู้แดงหรือว่าชมพูนะ ปรับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ขยับมาทางขวาซึ่งเป็นส่วนของแรมละ ซึ่งแรมมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับสิบก็หมายความว่า มันมี แอล อี ดี ทั้งหมดสิบชุดอะ คุณสามารถเลือกได้เลยแต่ตอนนี้ผมเซตให้เป็นไฟสีขาวสำหรับแรมซึ่งมันขาวจริงอะ เออ Trident Z rgb ขาวจริงเว้ย ถือว่าใช้ได้เลย นะครับทีนี้แล้วแต่คุณชอบแล้วว่าคุณจะยังไงเลือกสีได้ Lighting ก็เลือกสีได้เหมือนกันแยกได้นะครับก็จะเป็นการเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะอย่างเงี้ยออกแนวแบบชีพจรนะ Lighting เห็นไหมมันก็จะไล่ไป แล้วแต่ชอบ Color Cycle ก็ต้อง ก็ต้องมีการไอ้นี่หน่อย เออเหมือน calibrate นิดนึงครับสีมันจะไล่ไป มันก็แปลกดีนะ Aura Sync มันทำได้แบบ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก แต่สิ่งที่ผมชอบคือ ถ้าวางโชว์อ่ะผมเซตเป็น rainbow เลยแล้วก็ไล่ sequence เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือจะให้มันเป็น หนึ่งเหมือนกันหมดเลยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะไปพร้อมกันหมดเลยทุกอย่าง ทั้งตัว rgb บนเมนบอร์ดบน strip header นะครับตัวเคสที่ Certify มาแล้วอย่างตัวนี้เป็น Genome อย่างเงี้ยมา Certify มาแล้วคีย์บอร์ดก็ตามเมาส์ก็ตามแรมตามตามหมดเลย ทุกส่วน ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ปรับความเร็วได้ นะครับความเร็วในการที่มันจะเปลี่ยนระดับสี ส่วน Comet เห็นไหมอันนี้ก็เจ๋ง Comet เป็นการไล่ทีละจุดทีละตำแหน่งแยกได้เหมือนกันครับทุกอย่าง แล้วก็แต่ละอย่างนั้นสามารถตั้งสีได้ตามที่คุณชอบ นี่แล้วก็ flash and dash นะครับกระพริบไล่แล้วก็กระพริบไล่แล้วก็กระพริบ Strobing ก็สวยไม่น้อยครับ เห็นไหมฮะค่อยๆไปค่อยๆไปคุณจะให้ sequence ของเมนบอร์ดของ เมาส์ของแรม ของคีย์บอร์ดไปอยู่ตำแหน่งไหนลำดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณจะเร็วจะช้ายังไงได้หมดเลย เห็นไหมฮะ Temperature ก็เป็นเรื่องของอุณหภูมิครับ นะครับมันจะเน้นที่อุณหภูมิ ซี พี ยู ถ้าต่ำกว่า สี่สิบ จะเป็นสีเขียวถ้าต่ำกว่า หกสิบ จะเป็นสีเหลืองถ้ามากกว่า หกสิบ ก็เป็นสีแดงไป หรือจะเป็น music ปุ๊บดับหมดทุกอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ดูแล้วกัน music เนี่ยมีให้เลือกร็อกฮิปฮอปปาร์ตี้นะครับหรือเอา sleep มันก็จะขึ้นนวลๆโทนอุ่นๆหลับสบาย funk romance นะครับแจ๊สหรือว่าจะแบบ normal คือปกติแต่ถ้าเกิดว่าที่ผมดูนะแบบเอาแบบกระแทกตามจังหวะเพลงหรือจังหวะเกมจังหวะหนังเนี่ยร็อกดีสุดมันก็จะเน้นโทนจังหวะเสียงต่ำและอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดคุณเสียบหูฟัง ใช้หูฟังนะ ไฟที่ออกมาจาก Aura Sync เนี่ยมันอาจจะไม่สว่างมากนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ ลำโพงที่เสียบจากแจ็ค สามจุดห้า มิล ไฟ rgb มันออกดังกว่า นะครับค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ดูแล้วกัน นะครับว่า มันเป็น ประมาณไหนเอาเพลงอะไรดีนะที่ไม่โดนนะ <laughs> เอาเพลงอะไรดีวะ ผมพิมพ์นิดนึงครับ เอาเพลงเดิมอะตึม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 หน่อยมันก็ จะเห็นชัดหน่อย ลองดูนะฮะลองดู จังหวะมันตรงประมาณไหน volume สามารถปรับตรงนี้ได้จากคีย์บอร์ดตัวนี้เลยครับ อันนี้คือเป็นโหมดร็อกนะครับจาก music เดี๋ยวไปฮิปฮอป เห็นไหมมันต่างกันนะ แต่โทนสีมันก็จะไล่ไปพร้อมๆกันหมดเลย ไหนลองปาร์ตี้ดิเป็นแบบไหน เฮ้ยปาร์ตี้ก็เข้าท่าเว้ย อ่าไหนลองโหมด sleep ง่วงแล้วง่วงแล้ว เห็นไหม มันก็จะขึ้นอุ่นๆหน่อยครับ นวลๆเบาๆไม่กระแทกอ่ะฟังฟัง เออโทนสีฟังได้ว่ะแดงฟ้า romance เออก็ม่วงๆแดงๆเหมือนคนมีความรัก อ่ะลองแจ๊สดู หรือ normal ครับ normal มันก็จะไล่สีไปนะครับตามเฉดที่ผมบอกอะ Rock เนี่ย ล็อกดูดีสุดนะหมายถึง feeling นะ ก็ประมาณนี้ครับเรื่องของไฟ Aura Sync แยกได้ทุกอย่างแล้วก็ sync ได้ทุกอย่างจะไล่ตำแหน่งไหน sequence อะไรยังไงได้หมดหรือจะปิดไปเลยทุกอย่างก็ได้ครับหรือจะเปิดก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับผม และนี่ก็คือ Powered by ASUS ครับ บอกแล้วนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือจากแบรนด์ ASUS เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าไม่รวม ซี พี ยู นะครับไม่รวมเคสณชุดนี้นะฮะ นอกจากนั้นเป็น ASUS หมดเลยอ๋อมีอีกหน่อยครับพวก เอส เอส ดี นะครับพวกอ่า power supply พวก hard disk อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบรนด์อื่นแต่ว่าหลักๆเลย main board การ์ดจอหน้าจอมอนิเตอร์ Gaming Gear ASUS เต็มเต็มนะฮะชุดนี้อยู่ประมาณ แสนเจ็ด ครับ ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับการ์ดจอตัวเดียวแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ความแรงแบบ เอส แอล ไอ สอง way ก็ประมาณ สองแสน พอดี ไม่เกินประมาณอ่ะถ้าอยากได้ชุดนี้นะ สองแสน ควรจะมีนะครับมีไว้แล้วก็จะได้ feeling แบบนี้ เต็มๆใหม่ด้วยแรงด้วยทำงานได้ด้วยชัวร์แน่นอน เราทำให้ดูวันนี้คือเรื่องของความใหม่สดๆจาก gtx หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับที่เป็น Founder Edition แต่ว่าเป็นจากแบรนด์ ASUS นี่แหละความแรงประมาณนี้ support จอตัวนี้แน่นอนคุณเห็นแล้วนะครับเราปรับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เล่นแบบเต็มที่เลยแหละ frame rate ก็เท่าที่เห็นฮะแปดสิบ กว่า เก้าสิบ กว่า หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ Battlefield เนี่ยที่ผมเล่นช่วงแรกนะที่เป็นเต็มความละเอียดมันแล้วก็ Ultra นะครับหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ย frame rate ก็อยู่ราวๆเจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้แหละยังโหดนี่ขนาดจอแบบเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้ว resolution กว้างๆแบบนี้นะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เอาอยู่นะครับแล้ว system นี้ก็เอาอยู่แน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ network ดีๆแบบนี้ครับสี่เสาเป็น เอ ซี สามพันหนึ่งร้อย นะครับ Dual Band อันนี้อีกหนึ่งตัวคือจากแบรนด์ ASUS เหมือนกันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยมีงบประมาณแสนไปปลายสองแสนอยากจัดแบบไหนดีจัดแบบนี้ไปครับจบเจ้าไม่เล้าหรือได้ไฟ Aura Sync สวยๆแน่นอนผมย้ำนิดนึงครับเรื่องของแบรนด์อื่นๆที่เป็น partner กับ ASUS นะฮะที่สามารถเชื่อมต่อ Aura Sync ได้คุณเข้าไปที่หน้าเว็บของ ASUS นะครับ rog Aura Sync เขาจะบอกหมดเลยว่ามีสายอะไรมีสายไฟแบบไหนบ้างเคสตัวไหนบ้างชุดน้ำตัวไหนบ้างนะอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่สามารถเชื่อมต่อกับ ASUS Aura Sync ได้แบบไม่มีปัญหาเข้าไปดูได้เลยนะครับก็ตามนี้เลยวันนี้ขอขอบคุณ ASUS Thailand ด้วยครับที่จัดชุดใหญ่แบบนี้มาให้กับเรานะครับแล้วก็ ลองให้คนอื่นทุกๆท่านได้ดูด้วย ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับที่ support พวกเรา ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเรามาเป็นอย่างดี ช่วยกันไลค์ Subscribe และก็แชร์ครับ แชร์ออกไปเยอะแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปเยอะๆนะครับ แล้วติดตามด้วยนะครับ เทปถัดไปเรามีอะไรมาให้รับชมกัน ห้ามพลาดนะครับ เรามีทั้ง YouTube Channel แล้วก็มีทั้ง Facebook Fanpage ด้วย ThxCom ThxCom สุดท้ายนี้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ